<coughs> โปเนี่ยเจอกับตัว แต่ก่อนคือด้วยความที่ เราอยู่ในวงการมานานใช่ไหม แล้วสมัยก่อนเรื่องการเท่าเทียมทางเพศมันยังไม่เยอะขนาดนี้ ทุกครั้งตลอด ทุกครั้งที่เราไปเจอใครไม่ว่าใครก็ตาม ยิ่งเข้ากองอ่ะ ยิ่งเข้าไปในกองหรือเข้าไปในแบบ ค่ายละครต่างๆทุกคนจะถามเราว่าเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย คำถามเราในหัวคือ กูผิดเหรอ แล้วนะวันนั้นเราเด็กเรายังไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรผิดแต่มันฝังใจ ซึ่ง เราก็จะพยายามไป ทำตัวแมน พยายามทำนู่นนี่นั่นเพื่อกลบปมตรงนี้ของเราไว้แต่วันนี้จริงๆขอบคุณพี่ปอนมากที่แบบว่า พี่ปอนกับค่าย Be On Cloud อ่ะคือให้โอกาสเราว่ามึงอยากเป็นอะไรมึงเป็นไปเลยต่อให้มึงเป็นหรือไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาพวกกูปัญหามึงมึงมีความสุขเปล่า หรือแม้แต่โปเคยโดนคำชนิดที่แบบ มึงอย่าทำอย่างนี้มึงอย่า ทำตัวแบบมีมือไม้อย่างนี้ เดี๋ยวคนจะหาว่าเป็นตุ๊ด โปรู้สึกว่า ทำไม หรออะไรเงี้ยทีเนี้ย พอสังคม มันเปลี่ยนไปมากขึ้นทุกคน สื่อมันถึงทุกที่ทั่วโลกมากขึ้น คนมันเห็นว่าจริงๆคนมันหลากหลายมากๆ ก็อย่างที่พี่ต๋องบอกว่า คุณไม่รู้หรอกว่าบนเตียงเขาเป็นยังไง คุณไม่รู้หรอกว่ารสนิยมทางเพศเขาเป็นไงวันนี้เขาอาจจะเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เขาอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้ นั้น ผมไม่คิดว่าเราต้องมานั่งถามกันนะว่าคุณเป็นหรือเปล่าหรือเป็นอะไร เอาจริงๆแบบขอโทษทีแบบยูไม่ต้องมาเสือกเรื่องของเขาก็ได้ คือโปรู้สึกว่าเป็นอะไรก็ตามอ่ะ เขาทำดีกับยูปะล่ะ แล้วยูควรทำดีต่อเขาโปรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในกองและอยากให้เกิดขึ้นในสังคมอ่ะมัน โปว่ามันเสียมารยาทมากนะ ในการที่แบบมาถามกันว่าอยู่เป็นอะไรอะไรเงี้ย